ร้านเอกบุญเจริญโคราชสังฆภัณฑ์จำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์ทุกชนิดทั้งปลีกและส่งชุดเครื่องงานบวชชุดเครื่องงานกฐินพระพุทธรูปทุกปรางเล็กใหญ่โต๊ะหมู่บูชาเทียนพรรษาชุดสังฆทานพวงหลีดเครื่องทำบุญทุกชนิดร้านเอกบุญเจริญโคราชสังฆภัณฑ์ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ภูเขาลาดก่อนถึงวัดภูเขาลาดประมาณห้าร้อยเมตรซ้ายมือร้านเปิดบริการทุกวัน เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ คิดถึงเครื่องทำบุญคิดถึงเราร้านเอกบุญเจริญโคราชสังฆภัณฑ์ที่เดียวจบครบเครื่องเรื่องทำบุญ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 